ดีครับพบกับผมนะครับดรเฟิร์ส Archery Clinic นะครับ วันนี้ผมก็มาพูดคุยกัน เล่นๆดีกว่านะครับ ช่วงนี้ <laughs> ยังยังไม่รู้จะทำคลิปอะไรออกมา ก็ เดี๋ยวจะบอกส่วนตัวผมก่อนแล้วกันตอนนี้ครับ ผมเริ่มฝึกตัว ธนู recurve นะครับ ก็คือจะเปลี่ยนจาก ไม่ใช่เปลี่ยนหรอกมันเป็นการ challenge ตัวเองมากกว่าก็คือเราเราก็ขึ้นมายิง recurve มากดูดิว่าเออจะเป็นยังไงบ้าง ทีนี้ผมก็เลยจะมาพูดว่าไอ้ recurve กับ barebow เนี่ยมันต้องเพิ่มอะไรบ้าง อย่างสมมุติบางคนเนาะที่ที่มีคันธนูอยู่แล้วอ่ะมีคันธนู barebow อยู่แล้ว มันก็คือมีมีตัวนี้ <coughs> มีมีคัน คันลิ้มสายมีอยู่แล้ว ลูกก็มีอยู่แล้ว นะนี่อ่ะเปิดให้ดูเหมือนกันนะเหมือนกันทุกอย่างแหละถ้าเราตัดลูก อ่าเดี๋ยวพูดทีละ step ดีกว่า เดี๋ยวผมพูดทีละอย่างเนาะ ยังไม่ได้เตรียมเลยเลย <laughs> อ่ะทีนี้ สิ่งที่ต่างสิ่งที่สิ่งที่ต่างกันที่เรารู้กันเบื้องต้นอยู่แล้วก็คือ มันจะต่างกันที่ Barebow เนี่ยไม่ให้มีศูนย์เล็ง ไม่ให้มี strap เนาะตอนนี้เขาอนุญาตให้ damper ทุกอย่างแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราจะขยับมายิงนะครับ ฟอร์มก็ต้องเปลี่ยนเนาะแต่ว่าพูดถึงอุปกรณ์ก่อนแล้วกันที่เราต้องเพิ่ม สิ่งที่ผมเพิ่มมาอย่างคันนี้นะครับ มันก็เป็นคัน barebow ผมนั่นแหละนะครับผมเป็นคันหนึ่งในคัน barebow ของผม ตอนนี้ ผมมาฝึกยิง recurve แล้ว นะครับ สิ่งที่ผมไปซื้อมาใส่เพิ่มก็จะมีศูนย์ strap V-bar นะครับ และนี้ long rod strap long rod นะครับ อันนี้ side rod เป็น short rod นะครับ ตัวนี้เป็น extender นะครับ แล้วก็จะมีตัว clicker นะครับ ตัวนี้ นะ อันนี้ส่วนที่เพิ่มนะของคันนะ เพิ่มขึ้นมาก็ใครมีคัน barebow อยากเอาไปซื้อ อยากมายิง recurve ก็แค่นั้นนะครับ แล้วก็นี่อีกก็ที่ต้องเปลี่ยนก็คือเป็นตัว finger tab นะครับ ของของ recurve เนี่ยก็จะมีรูตรงกลางนะครับ เอาไว้จับ spit นะครับ อันนี้ก็จะไม่มี barebow นะครับ ก็จะเปลี่ยน ส่วนอื่นเหมือนเดิม slinger ก็เหมือนเดิมนะครับ chest guard ก็เหมือนเดิม รองเท้าเครื่องแต่งตัวก็เหมือนเดิมนะครับ quiver quiver ก็ใช้อันเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ ไอ arm guard ก็ตัวเดิม นะครับ chest guard arm guard ตัวเดิมหมด ลูก ถ้า เราตัดไว้แล้ว เนี่ย ถ้าผมตัดไว้เท่า draw length ที่ผมใช้อะครับ ตัดอยู่แล้วที่ barebow อ่ะก็เท่าเดิมนะครับ ไม่มีอะไรก็เท่า draw length ตัวเอง แค่เอามาใส่ trigger นะครับ ส่วน ส่วน การยิงเนี่ย ผมต้องบอกว่า ตอนเนี้ยผมเองนะครับกำลังกำลังฝึกฝนกำลังโฟกัสกับมันอยู่ ผมจริงๆอ่ะไอเรื่องที่ไปอบรมโค้ชหรืออะไรอะครับผมผมอบรมมาแล้วแหละนะครับของของ ยู เอส เอ Archery อ่ะ เขาก็สอนให้ให้ให้สอนเรื่องเกี่ยวกับตัว Recurve ด้วยก็ Recurve Barebow Recurve อะไรประมาณเนี้ยซึ่งผมอ่ะขอฝึกเองให้ตัวเองชำนาญก่อนนะครับเดี๋ยวขอให้ชำนาญและแม่นกว่านี้ก่อนแล้วก็ ให้เก่งขึ้นอะไรก็ว่าไปนะครับและให้ผมผมมั่นใจด้วยคือถ้าผมยังไม่ยังไม่เชี่ยวชาญพอผมไม่กล้าสอนเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเดี๋ยวขอไปฝึกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยว ไม่แน่ใจเวลานะ <laughs> ไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการยิง recurve ฟอร์ม recurve นะครับ step ต่างๆตั้งแต่ step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีทั้งหมดน่าจะสิบเอ็ด step นะครับที่ที่เคยอบรมมานะ แล้วเดี๋ยวผมมาสอนอีกทีแล้วกันคลิปนี้ก็แค่มาอัปเดตเฉยๆว่าปัจจุบันทำอะไรอยู่นะครับก็เดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆแต่ Barebow ก็ยังยิงอยู่นะยังไม่ไปไหนนะครับโอเคครับสวัสดี